ข้อเสียหลักๆของกระเบื้องยาง SPC ที่พลอยเลือกมาวันนี้นะคะ มีประมาณ สี่ ข้อ นั่นคือข้อที่ หนึ่ง รอยขีดข่วนที่เกิดจากของมีคม ถึงพื้นกระเบื้องยาง SPC จะมีความทนทานสูง แต่ถ้าต้องการเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ที่ขาเป็นโลหะ แบบนี้ก็สามารถเกิดรอยได้นะคะพลอยแนะนำว่าให้หาผู้ช่วยมาช่วยยกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ที่ต้องการจะเคลื่อนย้ายดีกว่าค่ะ ข้อที่ สอง การทำความสะอาดด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีกรดรุนแรง ยกตัวอย่างเช่น น้ำยาล้างห้องน้ำเพราะผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะมีสารเคมีที่เป็นกรดจนสามารถเข้าไปทำลายชั้นฟิล์มที่มีหน้าที่ช่วยป้องกันแสงแดดและรอยขีดข่วน ปัญหาข้อที่ สาม มักจะเป็นปัญหาที่พบเจอได้ค่อนข้างบ่อยเลยค่ะ ปัญหาข้อนี้อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาที่เกิดจากตัวกระเบื้องยางโดยตรง แต่หากพื้นเดิมก่อนติดตั้งไม่ได้ระดับที่มากพอ นั่นอาจจะทำให้พื้นกระเบื้องหลังติดตั้งเกิดการยุบตัวได้ค่ะ วิธีแก้ก็คือควรปรับระดับพื้นให้เรียบก่อนติดตั้ง และใช้ช่างที่ชำนาญงานค่ะ ข้อเสียข้อที่ สี่ เมื่อพื้นกระเบื้องยาง SPC เกิดปัญหาอาจจะต้องใช้เวลาในการซ่อมค่ะ เพราะต้องเริ่มรื้อตั้งแต่บริเวณบัวผนังไล่ไปจนถึงแผ่นที่เกิดปัญหา เมื่อแก้ไขแผ่นที่เกิดปัญหาแล้ว หลังจากนั้นก็จึงจะทำการติดตั้งเข้าไปใหม่ค่ะสำหรับท่านที่สนใจสั่งซื้อสินค้าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่บริษัท S.J.Sourcing ตามช่องทางการติดต่อนี้ได้เลยค่ะ